Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่น สรุปความเคลื่อนไหวข่าวสาร และภารกิจสำคัญของอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ในรอบเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อำเภอไม้แก่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลทุกท่านให้มีความสุขตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ จึงได้มีการบูรณาการกำลังสามฝ่าย ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง ในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ควบคู่ไปกันนั้น เพื่อให้การเดินทางกลับบ้านหรือการท่องเที่ยวของทุกท่านเป็นไปอย่างราบรื่น ได้มีการจัดตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชน ภายใต้การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยลดความเร็วลดอุบัติเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ทุกท่านพร้อมใจกันอำนวยความสะดวกเพื่อลดความสูญเสีย และส่งทุกท่านถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ในด้านการจัดระเบียบสังคม เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค้า สถานประกอบการ ที่จำหน่ายบุหรี่และสุรา โดยเน้นย้ำและกำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่สงบสุขและเป็นระเบียบเรียบร้อย ศูนย์ดิจิทัลจังหวัดปัตตานี ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่พี่น้องชาวไม้แก่นอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการป้องกันภัยจากมิจฉาชีพทางโทรศัพท์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่กำลังระบาด พร้อมทั้งแนะนำแอปพลิเคชันรู้เท่าทันเทคโนโลยี และปลอดภัยจากการถูกหลอกลวง การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยเฉพาะปัญหายาเสพติด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการเชิงรุก ผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับลูกหลานและเยาวชน และสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งคือการให้โอกาส อำเภอได้ติดตามดูแลผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด นำพวกเขาเข้าสู่กระบวนการฝึกอาชีพ เพื่อมอบชีวิตใหม่ และให้โอกาสพวกเขากลับมาเป็นพลเมืองที่สำคัญของครอบครัวและชุมชน การพัฒนาบ้านเมืองและการบริการภาครัฐ สำนักทะเบียนอำเภอไม้แก่น ได้ทำงานในเชิงรุก ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่ยังไม่มีเลขที่ เพื่อเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาทะเบียนราษฎร์ให้ถูกต้อง พร้อมกันนี้ยังได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชน ตระหนักถึงพลังของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างสุจริตและโปร่งใส ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตย ในระดับนโยบายได้มีการประชุมระดมความคิดเพื่อวางแนวทางขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า รวมถึงการขับเคลื่อนกลไกสภาสันติสุข เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางพัฒนาตำบลให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปในอนาคต และอีกหนึ่งภารกิจเร่งด่วน ภายหลังที่สถานการณ์อุทกภัยได้ผ่านพ้นไป คือการฟื้นฟูสภาพบ้านเมืองให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม เจ้าหน้าที่ได้เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย ทั้งบริเวณคันกั้นน้ำเค็ม อาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุม เพื่อเร่งจัดหางบประมาณในการซ่อมแซมโดยเร็วที่สุด เช่นเดียวกันกับภาพความร่วมมือที่งดงาม ณ ชุมชนบ้านสะพานหิน ที่มีการรวมพลังซ่อมแซมสะพานไม้ที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานสัญจรได้ตามปกติ สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชนเป็นอย่างดี รวมไปถึงสำนักงานเกษตรได้เปิดรับลงทะเบียนเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ เพื่อให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านได้รับความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการอย่างครบถ้วนและเป็นธรรม นอกจากนี้เพื่อเป็นการช่วยลดภาระครองชีพและการกระตุ้นหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เกษตรอำเภอได้จัดกิจกรรมชมชิมช็อปตลาดเกษตร และยังมีกิจกรรมโครงการธงฟ้าราคาประหยัด นำสินค้าคุณภาพดีมาจำหน่ายในราคาที่เป็นธรรม ส่งตรงถึงผู้บริโภค สร้างรอยยิ้มให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย และในวิถีแห่งความยั่งยืน ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่า ผ่านกิจกรรมลงแขกดำนา สาธิตการผลิตข้าวพันธุ์สังหยดพัทลุง ณ แปลงเรียนรู้บ้านสารวัน ตำบลไทรทอง ภาพของการร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงทางอาหาร แต่ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลของชาวไม้แก่นให้คงอยู่สืบไป การพัฒนาที่ยั่งยืนคือการพัฒนาคนและสุขภาพ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไม้แก่น ยังคงเดินหน้าอย่างมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามโครงการก้าวแรกของผู้เรียนสคร สู่พลเมืองคุณภาพ โดยได้ขยายผลระบบอาสาสมัครช่วยสอนเสริม ในด้านสุขภาพกายทางโรงพยาบาลไม้แก่น ไม่เคยหยุดนิ่งในการดูแลทุกท่าน โดยได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เฉพาะกิจออกให้บริการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และที่น่าสนใจมากคือโครงการคู่หูดูแลความหวานสถานีสุขภาพไทรทอง โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ซึ่งคอยติดตามดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขในการใช้ชีวิต และสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของสังคมชาวไม้แก่นคือ ความห่วงใยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ภาพความประทับใจจากการที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ เช่นเดียวกันกับบ้านป่าไม้ ซึ่งทางสาธารณสุขอำเภอร่วมกับพี่น้องอสม ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และส่งกำลังใจให้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุถึงบ้าน รอยยิ้มของผู้รับคือพลังใจอันยิ่งใหญ่ของผู้ให้ ปิดท้ายกันที่เรื่องความศรัทธา ซึ่งเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ ในเดือนที่ผ่านมาได้มีการจัดโครงการสวดมนต์สัญจรเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดมหันตคาม ตำบลไม้แก่น ในด้านของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการแต่งตั้งกรรมการประจำมัสยิดปูตันฮางุส บ้านป่าไม้ เพื่อให้กิจกรรมทางศาสนาดำเนินไปอย่างราบรื่นเรียบร้อย และนำมาซึ่งความสันติสุขในชุมชน และทั้งหมดนี้คือภาพรวมความสำเร็จ พลังแห่งความร่วมมือ และความห่วงใยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี รอบเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา